แม่ที่คุมหัวข้างไรอ่ะ เปลี่ยนอะไรได้สัว
อันนี้อีกอันหนึ่ง กับ เต้ยโคมไฟ
แม่ของเจ
ปล่อยมันลงปล่อยมันลงเออ
เจ็ดอันนึง
ปล่อยเลยปล่อยเลยนั่นแหละ
เด็กออกเร็วๆเดี๋ยวให้พี่ออกถ่าย
เต้ยไปจุดเลย
จับข้างล่างนี่แหละเพื่อน
เต้ยไปจุดมาจุด
ก่อน ไอ้ว่าให้จับข้างเนาะ
เธอถ่ายรูปฉันบ่อยไหม
มันอ้วนไงออก
ถ่ายก็ถ่ายเบิดเลยนี่
ถ่ายหรือถ่ายวิดีโอ
ถ่ายวิดีโอ
โอ้ย
ปั๊บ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  อธิษฐานก่อนเร็วๆอธิษฐานอธิษฐาน อธิษฐาน เรียวๆ
ไปแล้ว
ไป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 
ของพวกเราไปนู่นแล้วของพวกเราขึ้นฟ้าแล้ว
รอบใครรอบใครรอบเต้ยเหรอ เที่ยวไป
อย่าโดนเล่น
จับ
เอาก็ว่าสิบ่ปล่อยโอ๊ย
เขาหามเข้าบ่ได้ดอก
พี่อยู่ทางไหนเนี่ย
เขาหามเข้าบ่ได้ดอกเออเขาหามเข้าบ่ได้ มันก็เป็นวันที่ต้องปล่อยไหมอ่ะ
แม่นครับอีหลีเป็นมื้อที่ต้องไปอีหลี
เจ๊
เนาะ
แต่ผม
เพี้ยวเพี้ยวเพี้ยวจับข้างเทิง
เสียหายหยังสักอย่างแต่ว่า
จับข้างเทิงไหมจับข้างเทิงสองมือไหม
เขาปล่อยเขาก็บ่ได้ไปว่าไปปล่อยแบบสถานที่แบบคน
ข้างบนสองมือเออ
แม่นแม่น
หลาย
เต้ยวางลงข้างหนึ่ง
มันเป็นที่โล่งอะ
แม่นครับสำหรับมันบ่ได้เสียหายหยังเลยครับสำหรับผมว่า
เป็นจังเป็นจังซั่นวะ
แทนที่จะเอาเทียนมาจุดเด้ เต้ยจับทางหนึ่งบ่นี่จับทางหนึ่งขึ้นจับเออจับหัวก่อนเออนั่นแหละ จับมุมหัวสองสองสองมือจับมุมหัวก่อน
จับจะขึ้นเครื่องก่อน
จับลงเทืองก่อนไหม
ไว้
สองมือ สองมือเออจับหัวมุมมันเออนั่นแหละ
ตึงๆแล้วค่ะจับ ไฟเหมือนมันไม่แรงอ่ะ
แรง
แรงจากน้อยก่อน
ก็ไปมันก็ไปอ่ะ
พี่กระใจเย็นไม่เอาหันมา เองหาหน้าดูก่อน
ให้มันทอกันให้มันทอกันให้มันทอกันมันสิใหม่ครั้งหนึง ข้างหนึงต่ำแล้วนะข้างหนึงต่ำ
จับจับข้างล่าง
เออจับข้างละ
ปล่อยเด้อ จับปากปล่อยเด้อ
เออให้มันตรงตรง
เด้อพี่อยู่เด้อ พี่จะเกิดว่าปินนี่ล่ะ
อยู่ไหนคะคุณเอิร์ธ
เพื่อนหนึ่ง
เอา
เอาไม่ปล่อยมันก็ไม่ไปสักทีแหล้ว
แน่นอนแล้วทำไมสูงถูก
บ่อย่าเพิ่งไปมันตึงมือก่อนดึงมือก่อน ให้มันดึงมือก่อนให้มันดึงเราก่อนนะ มันจะขึ้นเองเราจะจับโยโย่ไว้
เอาตอนนี้ทานก่อนอธิษฐานแนวที่บดีกับที่พี่น้องให้มันออกไปที่พี่น้องไปนำอธิษฐานไปแล้วก็ปล่อยมันไปเลยตามคมร้อยไป
ยัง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 ให้มันตึงก่อนนี่วะ
ดูว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยว่าท่านเลยดียังไม่อยากไป
อ๋อ
นอกจากยัง
ตายเนาะ
ยังยังบ่ออก
โอมเพียงโอมเพียง เฮ้ย
ถ้านอกใจยังบ่ออก
เฮ็ดให้มันตรงกันไหมเฮ็ดให้มันตรงตรงกันไหม พวกเธอก็จับให้มันเสมอกันมันก็บ่ได้เทื่อละ เอ้ยเต้ยยับขึ้นอีก
อ่ายแล้วก็ยอมปล่อยอ่ะ ปล่อยแล้วนะเขาปล่อยแล้วนะ
ไปเลยไป
เต้ยอย่าดึงกันไว้เต้ยอย่าดึงไว้
เขาปล่อยแล้วนะ
ไปได้แล้ว
แล้วจะดึงไว้ทำไมล่ะ
บ้า
เออ เห็นไหมก็ถ้าถ้าปล่อยมันก็จะไปไง อันนี้ไม่ยอมปล่อยไง เออ
บายบายความทุกข์
ความนอกใจอะเนาะความหลายใจอะเนาะไปเถอะ
บ๊ายบายบ๊ายบายนะบ๊ายบาย
เออ ต่อไปมิแต่แนวดีๆบอก
บ่ยอมปล่อยยักเทียแมงจับอยู่นั่นล่ะ
ฮักเดียวใจเดียวเด้อบาทนี่เด้อ ว่าฮักเดียวใจเดียวป๋าได้ปะนี่
พี่เขาก็ปล่อยเหมือนกัน
ครับเรียบร้อยแล้วครับ ปล่อยโคมเรียบร้อยแล้ว เก็บของเรียบร้อยแล้ว
ไปไหนไปบ้านเธอใช่ไหมไปต่อ
แม่คะลูกเบล
โอ้ย